ยุคติดคือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดคือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดคือ
หมวกที่ครบเซตแล้วครับได้ก็มาเลยสักอันหนึ่งดิ มานี่ดิหมวกม่วงเออ
Hey, it's the chosen one and his ghost.
<laughs>
Still trying to save the universe.
Just the Reef. Escaped prisoners are destabilizing the region.
มา
อืม
ability of มันเป็นยังไงบ้างวะแต่ละอัน
อืม
โอ้ อ๋อเป็นฮิวระเบิดฮิว
ว้าว
อ๋อ
อืม
ใช้ได้นี่หว่า
อืม
อุ้ยนิ้ว
ดิ่งเลย
ไอ้ยธานอสเด้อดีดนิ้วแล้วระเบิดออกอ่ะ
The cell blocks are up ahead.
เฮ้ยนี่มันไอรถไฟไม่ใช่เหรอ
รถไฟมาอะไร
<laughs> นี่มันไอรถไฟไม่ใช่เหรอ
เออรถซิ่งมาอะไร
เฮ้ยแสงมาเปล่า
อืม
แสงมาแสงมาบี
อืมหลบนะเดี๋ยวคอนเทนต์เดี๋ยวคอนเทนต์ไม่เอา
คอนเทนต์เลย
เออ
มาอีกรถไฟมาอีก
ต้องไปชุบ
เพื่อนเราแตกเลย ไม่ต้องไปชุบอะ <laughs> อ๋อเนี่ยเหรอจอย ability ของพวกจอย
เย้ย ขับรถเลย
นี่มันเรียกรถได้
อืม
วู้
เกือบแล้ว กอบบินเหรอ สลีเยอร์เลย
Goblin Statue
อืม ตุยเลย ไม่เป็นไรเกมนี้เกิดใหม่ได้
เกิดใหม่ได้
อืม
แล้วพี่ก็วิ่งไปจุดที่เกิดใหม่ไม่ได้เลย <laughs> ต้องรอถึงสามสิบนาทีไงพี่
อืม
สามสิบนาทีเลยนะนี่มาถึงแล้ว
ยิงยิงยิง
Personal Q ใช่ไหม
แบบนี้เลย อุ้ยรถรถไฟโอ้โห หลบซ้ายขวาซ้ายขวา
พี่รอซ้ายขวาหน้าหลังเลย
อืมคนทางเอ้ยอ่า
คอนท่า คอนท่าพี่มาไล่น้อง
อืม
<laughs>
ขึ้นบนเลย
อ่ะพี่มาถึงแล้ว
ยาน
นี่ไงเกิดไม่ได้แล้วเพื่อนซวยมาเนี่ย
ปิ้วเลย อืมอืม โอ้ยโอ้ย
อุ๊ย เออ นี่ไงโอ้ระเบิดแม่งโกง
อืม
พอรู้แล้วจะตายก็คืออัดลงพื้นเลยนี่ นี่ไงฮิว เพิ่ม damage ไปดิ เพิ่ม damage ไปดิ
ส่วนตีของฉันก็คือลูกโม่อวตาร ปิ้วปิ้ว
ลูกโม่อปตคำ
อืม
โอ้ยิงทีสามพัน ulti buff damage
อืม
ไม่เอาอ่ะ อยากได้ ulti ดาบมากกว่า
เออ
นี่ไง ulti ดาบเลยฟันเลย
ผ่านเลยซอสมาสเตอร์
Sword Master
อืม
อ๋อ ไม่ใช่ไอ้นี่นี่หว่า
เดี๋ยวนี้ไม่ชิงกัน อ๋อไอตุย
เอา Heavy Machine Gun เลย
ชุบดีไหม เอาไป
ต้องชุบต้องชุบ
อืม
ชุบเสร็จแม่งโดนรถไฟชนทับอีกรอบหนึ่ง
คอนเทนต์เลย
<laughs> คอนเทนต์เลย
อืม
Solar Weapon นี่ไง แอล เอ็ม จี แอล เอ็ม จี สตั๊กจู เทเซอร์ไม่ได้เอามา ลืม เดี๋ยวเล่นอีกสักรอบหนึ่งค่อยไปหยิบ taser แล้วกัน
ได้ได้ได้
ใช้เวลาให้คุ้มค่า
อืม
นี่ไง
โอ้ อืม
โอ้ โอ้
โอ้
เนี่ยเหรอจอยอยู่ๆศัตรูก็โดนไฟฟ้าช็อตตาย
อืม โอ้ว้าว <laughs> อิ่มเลยอ่ะ
อะไรเทคเคนโอ้พี่อยู่เฉยๆมันก็ทำ damage ด้วยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เออ มันเป็นพลังของจอยอ่ะ
อืม
รีจอยอ่ะ
เฮ้ยยาสระผมเลย
เออ รีจอย
เฮ้ย
ดีดนิ้ว ดีดนิ้ว
อืม
อืม ดีดนิ้วเป็น melee
อืม
ฮิวก่อน โอ้ย
โอ้ย ขึ้นมา
thank you อืม ไม่มีลบ cooldown melee ว่ะ
อืม
คือซัดเป็นแบบว่าพวก พวกฮิวอย่างเดียว เอาตัวรอดอย่างเดียวเลย
อืมเดี๋ยวไปเก็บอะไรข้างหน้าก่อนคืออะไรวะเดี๋ยวดูก่อน
มันก็คือ ไม่บอก
สกอตแคนนอน <laughs> ไม่บอกเลย อาร์ พี จี
อืม ไป ยึดฐาน
อืม
นี่ดีดนิ้วไป ดีดนิ้ว ต้องยิงพุงมัน
อืม
จกพุงมัน Final round
อืมลูกโป่งอามาตะขับ ฟิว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 
อืมอุ้ยเวลสามสิบเอ็ดแล้วเว้ย เฮ้ยพี่นี่ไงของ exotic ที่ที่เขาว่ากันน่ะ ของ exotic ที่เขาว่ากันนะพี่
ไหน
นี่พี่ของ exotic ที่เขาว่ากันน่ะ
พี่ก็ไปเก็บแล้วนะฮะ
เออก็ไปเก็บแล้วนะ
ยังไงครับชายคนนี้
เออก็ก็ไปเก็บก็ไปเก็บแล้วนะ
เออ
เออก็ไปเก็บแล้ว
ไงครับ ปรากฏว่า
เปิดมาปุ๊บเออ
หนักเลย mimic เลย
โดนดักควายเลย
mimic
คนโง่อะ ทั้งที่เกมมันบังคับให้เล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ ลงเลยมามา
ไป
อืม
ขว้างระเบิดไปแล้ว
อืม
เปลี่ยนระเบิดดีกว่าระเบิดฮิวไม่ค่อยจัสว่ะ
อืมได้
เอาเป็นระเบิดแบบว่าติดตัวมันเลยดีกว่า
อืมดีกว่าติดเกินคือดีกว่าติดคือดีกว่า เกือบจะตุยแล้วอ่ะง่ายจังเลย
ไม่เป็นไร อืมอืมอืมอุ้ยนี่ไง ฟันฟัน
อืม
ฮู้ ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้
I just wanted to help
ได้ grenade launcher มา
รันชู ไหนดู
เออ grenade launcher
ฉันว่าจะเปลี่ยนปืน
Be kind to each other.
ออโต้
เปลี่ยนเป็น grenade launchie
นะ บัญชีเลย
ลันชี่เลยเฮ้ย
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย้